สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Covenant เมื่อทหารกรีนเบเร่ต้องบุกเดี่ยวฝ่าดงกระสุนเพื่อช่วยเพื่อน ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย หลังเหตุก่อการร้าย nine one one ปี สองพันหนึ่ง สหรัฐตอบโต้ด้วยการส่งกองกำลังทหารกว่าแสนนาย ไปประจำการที่อัฟกานิสถาน ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือนหลังเกิดเหตุครับ นอกจากนี้กองทัพยังว่าจ้างล่ามท้องถิ่นกว่า ห้าหมื่น นาย โดยมีข้อตกลงว่าจะมอบสิทธิพิเศษในการอพยพเข้าประเทศอเมริกาให้กับพวกเขาและครอบครัว เพื่อแลกกับการช่วยเหลือด้านแปลภาษา เรื่องราวสำคัญของหนังเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศอัฟกานิสถานครับจ่าสิบเอกจอห์นคิลลี่พระเอกของเรา และทีมฮาวอล์กสามสามได้รับภารกิจตามล่าอาวุธและระเบิดของกลุ่มตาลิบัน ขณะตั้งด่านตรวจค้น แจ็คแจ็คพลทหารอเมริกันและฮาดี ล่ามท้องถิ่นกำลังสอบถามคนขับรถบรรทุกเกี่ยวกับสิ่งของด้านท้าย คนขับชาวอัฟกันต่อว่าล่ามที่ทำงานให้กับชาวตะวันตก และเกิดการโต้เถียงกัน พระเอกสังเกตเห็นท่าทางพิรุธของคนขับ ที่เร่งให้พลทหารเนี่ยตรวจสอบของด้านใน ขณะที่ตัวเองค่อยๆถอยห่างจากท้ายรถ พระเอกรู้ล่วงหน้าถึงอันตรายกำลังจะเข้าไปห้ามแต่ไม่ทันครับเสียงระเบิดบึ้มดังสนั่น เขาเห็นเปลวไฟลุกท่วมจากด้านหลังรถ และทหารลูกทีมสองคนที่อยู่ตรงจุดนั้นก็ไม่อาจรอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้นไม่นานครับทีมฮาวอกสามสามได้รับกำลังคนเสริมสองนาย คนหนึ่งเป็นช่างเครื่อง ส่วนอีกคนเนี่ยเป็นล่ามชาวอัฟกัน เจ้าหน้าที่เอ่ยถึงชายท้องถิ่นคนนี้ว่าเขามีพื้นฐานการรบ และเคยผ่านการฝึกทหารมาก่อน สามารถพูดได้ถึงสี่ภาษา แต่เป็นคนดื้อไม่ค่อยยอมใคร ทำงานด้วยยาก และไม่มีหน่วยไหนอยากรับเข้าทีม ชายผู้นั้นเข้ามาแนะนำตัวกับพระเอก เขาชื่อว่าอาเมดเคยเป็นช่างเครื่อง สามารถซ่อมได้ทุกอย่างที่มีเครื่องยนต์ พระเอกอธิบายลักษณะงานของหน่วยซึ่งมีความเสี่ยงสูงมาก ไม่ต่างกับการแกว่งเท้าหาเสี้ยน ล่ามคนก่อนเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตจากเหตุระเบิด อาเมดยืนตรง ฟังพระเอกด้วยท่าทีนิ่งเฉย ไม่แสดงความกลัวใดๆ ตอบกลับสั้นๆแค่ว่ารับทราบครับท่าน พระเอกจึงตัดสินใจรับเขาเข้าหน่วย แม้จะรู้สึกหมั่นไส้กับท่าทางของอาเมดไม่น้อย เขากำชับเด็กใหม่ อย่าสร้างปัญหาให้ฉันต้องปวดหัวเลยกัน และไม่ต้องเรียกฉันว่าท่าน เรียกแค่สิบเอกก็ได้ อาเมดยิ้มมุมปากตอบรับคำสั่งไปว่า ได้ครับท่าน วันถัดมาทีมออกลาดตระเวนค้นหาอาวุธระเบิด โดยมีเป้าหมายที่อาคารหลังหนึ่ง อาเมดเตือนหัวหน้าทีมก่อนเข้าไป ถ้าจะตามหาอาวุธที่นี่ไม่มีของแบบนั้นหรอก พระเอกยืนยันจะเข้าตรวจครับเพราะว่าได้รับรายงานว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งซ่องสุมอาวุธของตาลิบัน อาเมดไม่แย้งนายอีก ทำหน้าที่สื่อสารกับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นชายท้องถิ่น ชายชราบ่นเล็กน้อย แต่ยอมให้ตรวจค้นโดยดี พระเอกหงุดหงิดเมื่อพบว่าข้างในนั้นเป็นเพียงสถานที่ให้บริการสูบบารากุ และไม่พบวัตถุต้องสงสัยใดๆ เจ้าของร้านฝากข้อความให้อาเมดต่อว่าพวกทหารอเมริกัน หน่วยข่าวกรองของพวกคุณเนี่ยทำงานไม่ได้เรื่อง พระเอกย้อนถามล่ามทำไมถึงรู้ว่าที่นี่ไม่มีอาวุธ ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ามาดู อาเมดจึงพูดทีเล่นทีจริงว่าเขาเป็นคนวงในครับพระเอกนำขบวนกลับเข้าฐานทัพด้วยความหงุดหงิดเขาตรงเข้าหาผู้บังคับบัญชาระบายปัญหาในการทำงานหน่วยของเขาเนี่ยได้รับข่าวกรองผิดพลาดติดต่อกันทำให้การลาดตระเวนเสียเวลาเปล่าเหมือนพาลูกทีมไปเสี่ยงอันตรายโดยไม่ได้อะไรกลับมาหัวหน้าแนะให้เขาหาทางอื่นในการรวมข้อมูลทอมบอกว่าไม่สนวิธีการหรอกแค่ต้องการข่าวที่ถูกต้องเท่านั้นและเชื่อมั่นว่าพระเอกจะทำสำเร็จชายหนุ่มจึงมาขอความช่วยเหลือแบบลับๆจากเพื่อนทหารหน่วยอื่นครับจนได้ข้อมูลของชายท้องถิ่นรายหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบพระเอกส่งภาพชายคนนั้นให้อาเมดดูบังเอิญว่าล่ามรู้จักคนในรูปและมั่นใจว่ามีส่วนพัวพันกับพวกตาลิบันพระเอกและทีมจึงตัดสินใจลักพาตัวเป้าหมายเพื่อเค้นถามข้อมูลครับโดยเตรียมเสนอเงินก้อนหนึ่งแลกกับการเปิดเผยแหล่งเก็บอาวุธของตาลิบันอาเมดเป็นตัวกลางในการสื่อสารและรายงานสั้นๆมันไม่ค่อยอยากช่วยเราพระเอกแปลกใจที่เห็นทั้งสองคุยกันยืดยาวและชายคนนั้นเนี่ยแสดงท่าทีไม่พอใจแต่ล่ามกลับสรุปสั้นๆเช่นนั้นพระเอกจึงขอให้ย้ำเรื่องเงินอีกครั้งอาเมดคว้าเงินปึกใหญ่โยนให้อีกฝ่ายซึ่งก็ให้คำตอบแบบกว้างๆเขารู้สถานที่เก็บอาวุธและมันไม่ได้มีแค่ที่เดียวพูดจบหนุ่มอัฟกันเนี่ยส่งสัญญาณขอเงินเพิ่มพระเอกยืนยันจะให้หลังเสร็จงานเท่านั้นแต่อาเมดแนะนำให้จ่ายเดี๋ยวนี้เพื่อประหยัดเวลาพระเอกไม่เห็นด้วยและยืนกรานตามแผนเดิมอาเมดเห็นท่าทีลังเลของชายคนนั้นจึงควักเงินอีกปึกโยนให้โดยไม่ฟังคำสั่งของหัวหน้าครับชายท้องถิ่นรีบคว้าไว้และเล่าเบาะแสสำคัญที่จะนำพวกเขาไปถึงแหล่งผลิตระเบิด หลังจบภารกิจในคืนนั้นอาเมดลงจากรถก่อนเป็นคนแรกพระเอกเรียกจ่าเอ็ดดี้มาถามถึงเรื่องที่ค้างคาใจชายท้องถิ่นพูดอะไรกับอาเมดแถมยังถ่มน้ำลายใส่อีกด้วยเอ็ดดี้ซึ่งเข้าใจภาษาจึงรายงานตามตรงครับมันขู่จะฆ่าล้างโคตรและจะฆ่าเขาต่อหน้าลูกเมียซ้ำยังขู่จะเอาเมียเนี่ยให้หมากินพระเอกสงสัยว่าอาเมดกับชายคนนั้นรู้จักกันได้ยังไงเอ็ดดี้เองก็ไม่แน่ใจครับในความสัมพันธ์แต่เล่าสิ่งที่เคยได้ยินมาว่าล่ามเคยขายยาเสพติดทำเป็นธุรกิจครอบครัวและเคยทำงานกับกลุ่มตาลิบันด้วยพระเอกแปลกใจถ้าอย่างนั้นแล้วล่ามจะมาทำงานให้ทหารสหรัฐทำไมเอ็ดดี้เผยความจริงที่ทำให้พระเอกอึ้งพวกตาลิบันเนี่ยฆ่าลูกชายของเขาน่ะสิพระเอกต่อว่าเอ็ดดี้ที่ไม่ยอมบอกเรื่องสำคัญนี้แต่แรกเอ็ดดี้ตอบด้วยความลำบากใจว่าผมเองก็โดนสั่งมาอีกทีพระเอกไม่พอใจการทำงานของอาเมดในวันนี้ที่ไม่ฟังคำสั่งเมื่อมีโอกาสอยู่กันตามลำพังชายหนุ่มก็เตือนลูกน้องแบบจริงจังครับอย่ามาข้ามเส้นกันอีกอาเมดรีบขอโทษด้วยท่าทีสุภาพไม่โต้แย้งอะไรเผยว่าแค่อยากใช้วิธีแบบของผม หลังได้ข้อมูลใหม่ทีมฮาวอกรู้เบาะแสแหล่งผลิตอาวุธสองแห่งพระเอกวางแผนจัดการโรงงานทำระเบิดแห่งแรกก่อนซึ่งอยู่ห่างจากฐานทัพสามสิบกิโลเมตรเจสซี่สรุปแผนให้ทีมฟังพวกเขาเนี่ยจะแบ่งกันเป็นสองคันรถค่าเดินทางหนึ่งชั่วโมงเมื่อขับผ่านทางตรงแล้วถึงทางแยกให้เลือกเส้นทางฝั่งซ้ายมือ ห้าดี ล่ามชาวอัฟกันแย้งขึ้นมาครับเสนอให้ไปทางถนนฝั่งขวาเพราะว่าตอนฝนตกคราวก่อนดินถล่มทำให้เส้นทางฝั่งซ้ายเสียหายเจสซี่บอกพระเอกเพียงว่ายังไม่มีข่าวกรองยืนยันเรื่องนี้แต่ถ้าไปทางขวาจะใช้เวลาเพิ่มประมาณยี่สิบนาทีพระเอกเห็นว่าคงไม่เสียเวลามากนักจึงตัดสินใจให้ทีมเนี่ยไปทางถนนฝั่งขวาเมื่อเดินทางออกไปได้สักพักหนึ่งอาเมดขอให้พระเอกจอดรถทีแรกเขาไม่อยากหยุดแต่อาเมดยืนกรานจะบอกเรื่องสำคัญให้ได้ชายหนุ่มจึงสั่งให้ขบวนพักการเดินทางอาเมดเผยด้วยความมั่นใจ มีบางอย่างผิดปกติ ฮาดีโกหกเรื่องฝน เพราะฝนเนี่ยไม่สามารถทำลายถนนเส้นนี้ได้ เขาคงต้องการล่อพวกเรามาติดกับพระเอกขมวดคิ้วจ้องหน้าลูกน้องพลางบอกว่าทางการตรวจสอบประวัติทหารทุกคนมาเป็นอย่างดี อย่าล้ำเส้นนะอาเมดหน้าที่คุณคือล่ามแปลภาษา อาเมดก็นิ่งไม่โต้แย้งครับแต่สบตาหัวหน้ายืนยันความบริสุทธิ์ใจ สุดท้ายพระเอกตัดสินใจฟังคำเตือนครับสั่งตรวจสอบภาพมุมสูงจากโดรนและให้ทหารสองนายเนี่ยไปสังเกตการบนยอดเขา ระหว่างที่ทุกฝ่ายทำหน้าที่อาเมดเริ่มเข้าประกบผู้ต้องสงสัย จนกระทั่งพระเอกได้รับรายงานว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ ทหารอีกคนตะโกนสั่งอาเมดให้ปล่อยตัวฮาดี พระเอกตามไปดูเหตุการณ์พบว่าอาเมดคล่อมร่างเพื่อนพร้อมจ่อปืนกดลำคอ พระเอกเดือดหนักด่าอาเมดและสั่งให้วางอาวุธ อาเมดยังไม่ปล่อยตัวคนทรยศง่ายๆ เขาแจ้งหัวหน้ามันปล่อยข้อมูลตำแหน่งเราให้ฝ่ายตรงข้าม พระเอกห่วงความปลอดภัยของฮาดี จึงชักปืนขู่บ้างทำให้อาเมดจำต้องลดอาวุธและเตรียมรับโทษ แต่แล้วจู่ๆฮาดีที่นอนหมดสภาพอยู่ก็สารภาพความจริง ว่าเขาต้องหักหลังทุกคนเพราะว่าโจรเนี่ยจับครอบครัวเขาเป็นตัวประกันครับลูกน้องรายงานความคืบหน้าล่าสุด พบกองกำลังศัตรูซุ่มรออยู่อีก แปด กิโลเมตรข้างหน้า นั่นหมายความว่าอาเมดช่วยรักษาชีวิตทุกคนไว้ได้ พระเอกได้ยินเช่นนั้น จึงสั่งยกขบวนขึ้นรถกลับฐาน พร้อมควบคุมตัวฮาดีไปด้วย ภาพตัดมาพระเอกกำลังวิดีโอคอลกับครอบครัวในอเมริกาเผยให้เห็นว่าเขามีลูกน้อยสองคนครับส่วนภรรยาเนี่ยดูแลธุรกิจส่วนตัวครอบครัวแสดงความเป็นห่วงและรอคอยให้พระเอกกลับมาบ้านโดยเร็วทางด้านอาเมดเดินทางกลับที่พักภรรยาท้องแก่ถามถึงความคืบหน้าของวีซ่าอพยพซึ่งครอบครัวล่ามเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษในการเข้าเมืองสหรัฐอาเมดยังตอบไม่ได้อย่างชัดเจนบอกเพียงว่าอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะแต่เขาสัญญาว่าจะจัดการหามาให้ได้ ในวันต่อมาครับพระเอกรายงานภารกิจต่อไปให้ผู้บังคับบัญชาที่มีแผนบุกโรงงานผลิตอาวุธอีกแห่งซึ่งอยู่ห่างจากฐานทัพหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรหากเดินทางทางรถเนี่ยจะใช้เวลาราวสามสิบชั่วโมงเขาจึงขอให้ใช้ฮอ สองสาม ลำแต่นายกลับไม่อนุญาตทีมฮาวอกจึงเลือกใช้รถฮัมวี่ในการปฏิบัติภารกิจแบ่งกันเป็นสองคันเมื่อมาถึงจุดหมายกองกำลังบุกเข้าจู่โจมทันทีโดยใช้อาวุธปืนข่มขู่คนงานอาเมดรับหน้าที่แปลภาษาแจ้งว่ากำลังสืบหาวัตถุระเบิดเจ้าของออกมาแสดงตัวและอธิบายว่าที่นี่เป็นเหมืองปิดไม่มีการระเบิดมาหลายปีแล้วถ้ามาตามหาตาลิบันให้ไปทางไร่อีกฝั่งหนึ่งอาเมดถ่ายทอดคำพูดเจ้าของเหมืองให้หัวหน้าฟังแต่เขามั่นใจว่าหมอนี่โกหกพระเอกจึงสั่งคนของเขาเนี่ยให้ตรวจค้นต่อไประหว่างที่คนสองฝ่ายพูดคุยกันอยู่สายเขาตาลิบันรีบโทรแจ้งหัวหน้าใหญ่เรื่องการมาถึงของทหารอเมริกันผู้นำจึงสั่งตอบโต้ทันทีครับฝ่ายกองกำลังสหรัฐแยกย้ายออกปฏิบัติภารกิจกลุ่มหนึ่งสำรวจหาที่ซ่อนอาวุธอีกกลุ่มเนี่ยคุมตัวคนงานและเจ้าของบางส่วนคุ้มการเฝ้าถนนบริเวณทางเข้าเมื่อพลทหารจิซี่รายงานพบคลังอาวุธในโกดังชั้นล่างพระเอกจึงสั่งให้คุมคนงานไว้แล้ว standby รอเขายังคงลุยสำรวจต่อเพื่อค้นหาที่เก็บอาวุธเพิ่มเติม ในที่สุดพระเอกก็พบสถานที่ลับที่มีชายชุดดำรวมตัวกันอยู่พร้อมทั้งตัวประกันที่ถูกจับมาทรมานครับพระเอกวิทยุแจ้งลูกน้องว่าพบแหล่งผลิตระเบิดและขอกำลังเสริมทางอากาศด้วยเขาจะบุกเข้าไปก่อนทีมรับทราบและดำเนินการตามคำสั่งพระเอกแนะให้อาเมดรออยู่ด้านนอกเพราะการจู่โจมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ล่ามจากนั้นเขาและเอ็ดดี้ก็บุกเข้าไปกราดยิงคนร้ายทันทีเมื่อพบคนขับรถบรรทุกระเบิดที่ฆ่าชีวิตลูกน้องพระเอกก็เหนี่ยวไก headshot ซ้ำเพื่อแก้แค้นให้แจ็คแจ็คแต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อศัตรูบุกมาตอบโต้ยิงโดนแขนเอ็ดดี้พระเอกสวนกลับอย่างแม่นยำและปลิดชีพมือปืนได้ทันท่วงทีอาเมดรีบเข้ามาช่วยและได้รับอาวุธจากพระเอกก่อนออกจากพื้นที่พระเอกตั้งเวลาสามนาทีไว้ในห้องเมื่อออกมาข้างนอกเขาพยายามติดต่อทีมขอคนช่วยยิงคุ้มกันแต่ไม่ทันการเพราะว่าศัตรูรุกหนักสังหารเอ็ดดี้ไปอีกรายพระเอกและอาเมดพยายามหาทางกลับไปรวมกับทีมที่เหลือซึ่งขณะนั้นทุกคนรับทราบสถานการณ์ล่าสุดแล้วและเตรียมเข้าช่วยทั้งสองแต่เมื่อกองกำลังตาลิบันเข้ามาเพิ่มอีกเป็นคันรถและยังปรากฏตัวจากบนยอดเขากองทัพสหรัฐจึงต้องเผชิญศึกหนักพวกเขาหาที่กำบังและระดมยิงใส่อีกฝ่ายจิสซี่เร่งขอความช่วยเหลือแต่ได้รับข่าวร้ายว่าฮอเนี่ยยังมาไม่ถึงต้องรออีกสิบห้านาทีการรบดำเนินไปอย่างหนักหน่วงทหารทุกนายต่อสู้เต็มกำลังแต่พ่ายแพ้เรื่องจำนวนครับค่อยๆล้มหายไปทีละคน การโจมตีของกลุ่มตาลิบันทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อพวกเขามีอาวุธใหม่เข้ามาเสริมทัพยิงตู้มเดียวเนี่ยทำลายรถทหารวอดทั้งคันรถพระเอกกับอาเมดยังคงสู้เคียงข้างกันและสามารถขึ้นรถกระบะหลบหนีออกมาได้พลทหารอีกนายเกือบจะรอดครับแต่ถูกนักรบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยิงถล่มรถจนลุกเป็นไฟเมื่อหนีออกจากเหมืองได้ระเบิดที่พระเอกตั้งไว้ก็ทำงานอาเมดคอยยิงสกัดรถที่ตามไล่ล่าส่วนพระเอกพยายามติดต่อหน่วยงานอื่นแต่กลับอยู่นอกเขตสัญญาณและยางรถยังแตกจนไปต่อไม่ได้ทั้งสองต้องทิ้งรถและเดินเท้าต่อไปกองทัพข้าศึกที่ตามมาก็พบแต่รถว่างจอดอยู่ข้างทางหลังแจ้งข่าวแก่หัวหน้ากลุ่มผู้นำตาลิบันสั่งให้ตามล่าทั้งสองคนที่ยังรอดและต้องการจับเป็นเท่านั้นกองกำลังจึงแยกย้ายตามหาทหารทั้งสองที่กำลังหาทางรอดในป่าไม่นานหลังจากนั้นกองกำลังสหรัฐก็มาถึงเมืองหลังเหตุการณ์สงบและพบเพียงร่างไร้วิญญาณของนักรบตาลิบันสี่สิบรายรวมถึงพลทหารฮาวอกหน่วยสามสิบสามทั้งหมดยกเว้นพระเอกและอาเมด ทั้งสองเดินทางลึกเข้าไปในป่าจนพ้นการไล่ล่าของฝ่ายตรงข้ามครับพระเอกรู้สึกสะเทือนใจเมื่อตระหนักว่าลูกน้องทั้งหน่วยคงไม่รอดชีวิตคืนนั้นพวกเขาจำต้องพักในป่าจนถึงเช้าวันใหม่ชายหนุ่มตรวจสอบระบบนำทางผ่านดาวเทียมพบว่าฐานทัพอยู่ห่างออกไปหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเนื่องจากตาลิบันคงกำลังตามล่าอยู่การใช้ถนนสายหลักจึงเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปทั้งคู่ตัดสินใจวิ่งสไลด์ลงเนินเขาซึ่งเป็นเส้นทางที่ยากลำบากขณะที่นักรบของอีกฝ่ายกำลังไล่ตามมาติดๆอาเมดทำปืนหล่นหายระหว่างทางพระเอกจึงสลับปืนสั้นของตัวเองให้ใช้ป้องกันตัวพวกเขาพบตาลิบันสองคนกลางป่าจึงได้นัดแนะกันลอบโจมตีจากด้านหลังโดยใช้มือเปล่าเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังอาเมดมีฝีมือในการสังหารโหดเข้าขั้นเขาชกหน้าศัตรูซ้ำๆและสามารถชิงอาวุธมาได้การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปครับแต่เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไกลตัวพระเอกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้ปืนดับชีวิตอีกฝ่ายเพื่อไม่ให้ตนเป็นเหยื่อเสียเองเมื่อเสียงปืนดังก้องไปทั่วหุบเขา กลุ่มตาลิบันจึงคาดเดาตำแหน่งได้ทั้งคู่รีบวิ่งหลบหนีการไล่ล่าพร้อมยิงตอบโต้เป็นระยะจนมาพบบ้านร้างหลังหนึ่งและตัดสินใจหลบภัยอยู่ที่นั่น เช้าวันต่อมาพวกเขาได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารของตาลิบันบ่งบอกว่าข้าศึกอยู่ไม่ไกลแล้วทั้งคู่เตรียมพร้อมรับมือการต่อสู้ครั้งใหม่พระเอกค่อยๆเคลื่อนตัวพร้อมกวาดปืนพร้อมยิงแต่ขณะที่หันไปเรียกอาเมดเขากลับถูกยิงจู่โจมจนล้มลงเสียงกระสุนดังสนั่นเมื่ออาเมดยิงตอบโต้กองกำลังฝั่งตรงข้ามพระเอกหาที่กำบังแต่ก็ถูกยิงเข้าที่ต้นขาอีกนัดกลุ่มตาลิบันเข้ามารุมล้อมพระเอกซ้ำยังใช้ปืนกระแทกหน้าและลากร่างที่บาดเจ็บพากลับไปหาหัวหน้ามันนักรบนายหนึ่งโกรธแค้นทหารสหรัฐจึงตรงเข้ามาหวังโจมตีแต่ลูกพี่ก็ห้ามไว้เพราะได้รับคำสั่งให้จับเป็นหนุ่มเลือดร้อนไม่ฟังครับยังซัดหน้าทหารต่างชาติจนน็อกน้ำแดงไหลเต็มหน้ากลุ่มศัตรูลากตัวพระเอกเตรียมนำขึ้นรถมีคนพยายามจะซ้ำเติมเขาต่อทันใดนั้นนักรบตาลิบันทั้งกลุ่มก็ถูกลอบยิงดับทั้งแผงครับซึ่งเป็นฝีมือของพี่ล่ามสุดโหดนั่นเองอาเมดเข้าใกล้ทุกร่างที่บาดเจ็บและเหนี่ยวไกซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าศัตรูจบชีวิตแล้วเขาพยายามปลุกพระเอกให้รู้สึกตัวแต่อีกฝ่ายยังคงอยู่ในอาการกึ่งสลบและบาดเจ็บสาหัสหนุ่มอัฟกันบอกกับสหายฉันจะพานายกลับบ้านเองเราอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นานเดี๋ยวพวกมันคงมากันเพิ่มอาเมดทำการปฐมพยาบาลพระเอกหาผ้าคลุมและทำรถเข็นขนย้ายร่างคนเจ็บอาเมดค่อยๆเข็นรถพาพระเอกออกเดินทางตามแนวเขาโดยมีจุดหมายปลายทางคือฐานทัพซึ่งห่างออกไปเป็นร้อยกิโลเมตรตลอดการเดินทางเขาดูแลให้น้ำให้อาหารให้ความอบอุ่นและป้องกันภัยจนข้ามวันข้ามคืนครับเช้าวันใหม่อาเมดสำรวจพบเงินจำนวนหนึ่งในกระเป๋าเมื่อมาถึงเขตหมู่บ้านเขานำไปซื้อรถกระบะเก่าและห่อร่างพระเอกไว้ท้ายรถแต่เรื่องไม่ง่ายอย่างที่คิดระหว่างทางเขาบังเอิญพบกลุ่มนักรบตาลิบันที่รถเสียข้างทางและต้องการขอขึ้นรถไปด้วยอาเมดไม่สามารถปฏิเสธได้เนื่องจากอีกฝ่ายมีอาวุธตลอดการร่วมเดินทางเขาต้องระมัดระวังไม่ให้ถูกสงสัยเมื่อผ่านพ้นช่วงเสี่ยงภัยนั้นแล้วอาเมดไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเล่าว่ามีเพื่อนบาดเจ็บและขอแลกเกวียนอาหารยาสมุนไพรกับรถกระบะที่เพิ่งซื้อมาเมื่อชาวบ้านเห็นหน้าพระเอกลุงแกทราบทันทีว่าทั้งสองเป็นเป้าหมายที่ตาลิบันกำลังไล่ล่าแต่ชายชราก็เต็มใจช่วยเหลือด้วยเหตุผลว่าตนเองเนี่ยก็ไม่ชอบตาลิบันเหมือนกันครับและเตือนให้อาเมดระวังพวกนายมีค่าหัวสูงมากพวกมันไม่ยอมหยุดตามแน่อย่าใช้ถนนเด็ดขาดเพราะมีการลาดตระเวนทุกที่ให้ใช้เส้นทางผ่านช่องเขาแทนหลังจากได้เกวียนมาแล้วอาเมดลากร่างของพระเอกไปตามเส้นทางเขาที่ขรุขระและทุรกันดารส่วนใหญ่ทหารหนุ่มจะอยู่ในภาวะหลับลึกแต่บางช่วงเนี่ยพระเอกก็พอมีสติมองเห็นสหายต่างชาติอยู่เคียงข้างอย่างไม่ย่อท้อชายทั้งสองผจญภัยทุกสภาพอากาศร่วมกันไม่ว่าจะร้อนระอุหรือหนาวเหน็บบางครั้งพระเอกตื่นขึ้นกลางดึกด้วยอาการบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสอาเมดจะปลอบใจและให้เขาสูบบางอย่างที่ได้จากชาวบ้านเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมาน เมื่อยามเช้ามาถึงอาเมดอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นฐานทัพอเมริกันแล้วห่างออกไปเพียงไม่กี่ไมล์แต่ถึงอย่างนั้นร่างกายของเขาเนี่ยก็เริ่มอ่อนล้าบางครั้งต้องหยุดพักเหนื่อยแต่ทำได้ไม่นานต้องรีบฮึดสู้ต่อเมื่อไปถึงร้านค้าแห่งหนึ่งเขาจอดซื้อน้ำดื่มแต่โชคร้ายที่กลุ่มติดอาวุธฝ่ายศัตรูเนี่ยก็หยุดพักที่เดียวกันหนึ่งในนั้นจ้องมองอาเมดและสังเกตเห็นปลายเท้าของพระเอกโผล่ออกมาชายผู้นั้นเดินไปเปิดผ้าคลุมหน้าอาเมดไม่รอให้ถามเขาชิงลงมือสังหารข้าศึกคนแรกทันทีก่อนที่จะเล่นงานคนอื่นๆที่เหลือพระเอกที่พอมีสติในช่วงนั้นเห็นการต่อสู้เกิดขึ้นแต่ไม่สามารถช่วยได้ครับไม่นานรถกระบะอีกคันก็ตามมาอาเมดเกือบจะสิ้นหวังคิดว่าคงต้านไม่ไหวแล้วแต่กลับกลายเป็นหน่วยทหารสหรัฐนั่นเองพวกเขาจับกุมอาเมดและกดร่างลงพื้นแต่เมื่อทหารเห็นพระเอกที่ยังหายใจอยู่เขาตกตะลึงจำได้ทันทีว่าเป็นใครในที่สุดทั้งสองก็ได้กลับสู่ฐานทัพอย่างปลอดภัยพระเอกถูกส่งตัวกลับประเทศเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเขาใช้เวลาถึงสี่สัปดาห์ครับในโรงพยาบาลก่อนจะกลับมาพักฟื้นที่บ้านวันหนึ่งเด็กแลนเพื่อนทหารแวะมาเยี่ยมและแสดงความยินดีที่พระเอกได้รับเหรียญกล้าหาญเพื่อนชื่นชมว่าเขาเก่งมากที่สามารถเอาชีวิตรอดจากการตามล่าของศัตรูมาได้เป็นร้อยกิโลอีกฝ่ายรีบปฏิเสธเผยว่าผู้ที่ควรได้รับคำชื่นชมเนี่ยคืออาเมดต่างหากตัวเขาเองยังจำรายละเอียดระหว่างการหลบหนีไม่ได้มากเด็กแลนพูดติดตลกว่าล่ามอัฟกันคนนั้นคงไม่ต้องการเหรียญหรือคำชื่นชมเท่าวีซ่ามาอเมริกาหรอกเพื่อนยังแจ้งข่าวล่าสุดของอาเมดตอนนี้ต้องหลบซ่อนตัวพร้อมครอบครัวเพราะว่ากลุ่มตาลิบันเนี่ยตามล่าหัวอยู่หลังเรื่องราวที่อาเมดช่วยทหารสหรัฐเป็นที่พูดถึงในหมู่ชาวบ้านคนท้องถิ่นยกย่องเขาที่กล้าต่อกรกับกลุ่มก่อการร้ายมีแต่ตาลิบันที่ยังแค้นไม่เลิกจึงตั้งค่าหัวเพื่อล่าตัวขณะนี้กองทัพยังไม่สามารถติดต่อได้และยังสืบหาตัวไม่พบพระเอกไม่สบายใจเมื่อได้ทราบชะตากรรมของอดีตลูกน้องและผู้ช่วยชีวิตเขาแนะให้หน่วยข่าวกรองเนี่ยลองติดต่อน้องชายอาเมดเด็กแลนก็บอกว่าได้ลองแล้วน้องชายอาเมดเหมือนจะรู้ที่อยู่แต่ไม่ยอมเปิดเผยจนกว่าทางการเนี่ยจะจัดหาวีซ่าให้กับครอบครัวพี่ชายพระเอกมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้มีพระคุณเริ่มจากโทรหาหน่วยงานที่รับผิดชอบการออกวีซ่าแต่การประสานงานเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนซับซ้อนและต้องสื่อสารกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยเขาต้องอธิบายเรื่องเดิมซ้ำไปมาทุ่มเทความพยายามอยู่เป็นเดือนครับแต่กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆในยามค่ำคืนพระเอกมักฝันถึงภาพอดีตที่บาดเจ็บและอาเมดช่วยเหลือเขาอย่างยากลำบากชายหนุ่มเริ่มเครียดและหันไปดื่มหนักกว่าเดิมทำให้เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อาละวาดทำลายข้าวของคืนหนึ่งที่นอนไม่หลับเขาระบายความอัดอั้นให้ภรรยาฟังคนที่พาเขาหลบหนีศัตรูฝ่าข้ามเขาเป็นร้อยโลกลับต้องมาใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆทั้งครอบครัวส่วนตัวเขาได้นอนสบายอยู่บนเตียงนุ่มได้พาลูกไปส่งโรงเรียนเขารู้สึกผิดที่ทำให้ผู้ช่วยชีวิตต้องลำบากข้อตกลงของกองทัพสหรัฐเสนอที่ลี้ภัยแก่ครอบครัวของล่ามที่มาช่วยงานแต่พวกเรากลับทำให้อาเมดต้องประสบอันตรายตัวเขาเนี่ยไม่อาจพักผ่อนอย่างมีความสุขได้หากไม่จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยอย่างที่ควรจะเป็น วันต่อมาเด็กแลนแวะมาที่บ้าน พวกเขาลองติดต่อหน่วยงานกองทัพอีกครั้ง แต่ยังคงไร้ผลครับ พระเอกหมดความอดทนรอคอย เขาเผยความต้องการจะไปช่วยเหลืออาเมดด้วยตัวเอง เพื่อนจึงแนะนำพาร์เกอร์ ทหารรับจ้างคุ้มกันฝีมือดี ซึ่งขณะนี้อยู่ที่อัฟกานิสถาน เขาอาจจะช่วยอะไรได้ แต่พระเอกอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงหน่อย ดักแลนเป็นห่วงความปลอดภัย แนะให้เพื่อนเนี่ยสร้างตัวตนใหม่ เพราะถ้าใช้ชื่อเดิม แล้วตาลิบันสืบรู้ว่าเขากลับมาถึงถิ่น ทั้งพระเอกและอาเมดจะถูกล่าหัวอย่างจริงจังอีกครั้ง ตัดภาพมายังที่หลบภัยของอาเมดในอัฟกานิสถานครับ เพื่อนบ้านสังเกตเห็นกลุ่มตาลิบันยกทัพมาเป็นขบวนรถ จึงแอบโทรแจ้งเตือนให้รีบหนี อาเมดเตรียมความพร้อมตลอดเวลา เขาบอกภรรยาแล้วหยิบปืนที่ซ่อนไว้ใต้หมอน ระหว่างนั้นเพื่อนช่วยรายงานความเคลื่อนไหวของศัตรูทำให้อาเมดสามารถสังหารผู้บุกรุกได้โดยง่าย และพาครอบครัวขึ้นรถหนีไปได้อย่างปลอดภัย ตัดมาฝั่งอเมริกา ภรรยาของพระเอกเข้าใจความรู้สึกติดค้างในใจของสามีดีครับ จึงเสนอจำนองบ้านเพื่อให้เขาเนี่ยมีทุนว่าจ้างทีมงานช่วยเหลือล่ามอัฟกัน หญิงสาวให้กำลังใจเขาและกล่าวด้วยความเชื่อมั่น ว่าสามีจะสามารถทำภารกิจสำเร็จและกลับมาอย่างปลอดภัย พระเอกถูกเรียกตัวเข้าพบหัวหน้า เนื่องจากหน่วยได้รับรายงานพฤติกรรมของเขาที่พูดจาหยาบคายกับเจ้าหน้าที่แผนกต่างๆ ในการจัดหาวีซ่าให้กับครอบครัวล่าม พระเอกยอมรับในการกระทำที่ไม่เหมาะสม พร้อมเปิดใจ เขาพยายามหาทางช่วยเหลือผู้มีพระคุณ ทำทุกวิธีจนหมดทางเลือกแล้ว และอยู่เฉยทนรอต่อไปไม่ได้ เพราะยังมีชนักทิ่มแทงใจเขาตลอดเวลา ซึ่งใครก็มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริง เขายืนยันว่าจะไปพาล่ามอัฟกันกับครอบครัว ออกจากจุดที่พวกเราทำให้เขาต้องไปอยู่ พระเอกพูดเปรยถึงอดีตที่เขาเคยช่วยชีวิตผู้พันในสนามรบเมื่อ แปด ปีก่อน ย้ำความต้องการให้อีกฝ่ายจัดหาวีซ่ามาให้ได้ ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม พระเอกเดินทางมาถึงฐานทัพอากาศคุนดุสในอัฟกานิสถาน เพื่อมาพบกับพาร์เกอร์ โดยใช้ตัวตนในนามของรอนเค พาร์เกอร์เล่าความคืบหน้า เขาได้ติดต่ออาลี น้องชายของอาเมดเรียบร้อยแล้ว น้องชายรู้ตำแหน่งหมู่บ้าน แต่ยังติดต่อโดยตรงไม่ได้ พระเอกเสนอแผนให้ไปพบอาลีก่อน แต่พาร์เกอร์เนี่ยกลับแจ้งข่าวร้าย ทีมของเขาเพิ่งได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติภารกิจพิเศษ ช่วยเหลือทูต ยู เอ็น ที่กำลังเดือดร้อน มันเป็นคำสั่งจากเบื้องบนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระเอกอารมณ์เสียต่อว่าอีกฝ่าย ผมจ่ายเงินไปแล้ว และเราก็ทำสัญญากันไว้ชัดเจน พาร์เกอร์ขอเวลาเพิ่มเพียงสามวันแล้วจะพาทีมไปช่วย พระเอกปฏิเสธ พร้อมย้ำจำนวนเงินที่เขาทุ่มเทให้ เขายอมจ่ายสิบล้านเพื่อภารกิจนี้ แถมยังต้องไปกู้หนี้มาอีก ห้าแสน อีกฝ่ายกลับตอบแบบไร้ความรับผิดชอบครับ ถ้าไม่พอใจผมยินดีคืนเงินให้นะ คำกล่าวนี้ยิ่งทำให้พระเอกฉุนหนักกว่าเดิม เขาโต้กลับเสียงเข้ม ผมไม่อยากได้เงินคืน แต่อยากให้คุณเนี่ยเคารพสัญญามากกว่า พาร์เกอร์เสนอทางเลือกใหม่ ให้พระเอกตามหาอาเมดกับครอบครัวให้พบ เจอแล้วค่อยติดต่อแจ้งพิกัดมา ทีมจะส่งคนไปรับและพาส่งถึงสนามบิน พระเอกพูดประชดประชันครับ อย่างนี้เหมือนจ่ายเงินจ้างพนักงาน เรายังต้องล้างรถเองอีก พาร์เกอร์ก็วนกลับมาที่ข้อเสนอเดิมครับ งั้นคุณรอสามวันแล้วจะได้ทีมงานแบบจัดเต็ม แต่ถ้าไม่อยากรอ จะไปตอนนี้คงต้องลุยเดี่ยว แต่ว่าพาร์เกอร์เนี่ยก็จะเตรียมรถและอาวุธให้ ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากครับว่าพระเอกเลือกทางไหน เขาขอลุยเดี่ยวไปก่อน ก่อนออกเดินทาง พาร์เกอร์ยังพยายามโน้มน้าวครั้งสุดท้ายถ้าผมเป็นคุณเนี่ยผมจะรอพระเอกสวนกลับหน้านิ่งแต่ผมไม่ใช่คุณผมไม่รอหรอกว่าแล้วชายหนุ่มก็บึ่งรถออกไปคนเดียวด้วยความมุ่งมั่น พระเอกวางแผนการเดินทางโดยจะไปหาน้องชายของอาเมดก่อนเขาต้องระมัดระวังตัวหลบเลี่ยงกลุ่มตาลิบันที่กระจายอยู่ทั่วในหลายเมืองเมื่อได้พบอาลีชายหนุ่มเล่าให้ฟังว่าตัวเขายังรอดปลอดภัยได้เพราะเป็นผู้จัดหายาเสพติดให้กับกลุ่มพระเอกเปิดใจเล่าจุดประสงค์ที่แท้จริงครับผมมาที่นี่เพื่อช่วยพี่ชายคุณออกจากประเทศตอบแทนบุญคุณที่เขาเคยช่วยชีวิตผมไว้อาลียินดีให้ความร่วมมือแนะให้ใช้รถบรรทุกของเขาแทนพร้อมจัดหาคนขับให้ด้วยเขาเพิ่งได้คุยกับพี่เมื่ออาทิตย์ก่อนอาเมดกำลังจะย้ายที่อยู่ในอีก สองถึงสาม วันและนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายเพราะว่าตาลิบันเนี่ยยังคงไล่ล่าไม่หยุดพระเอกออกเดินทางอีกครั้งซ่อนตัวอยู่ท้ายรถมีคนขับชาวท้องถิ่นพาไปหาอาเมดที่อยู่ต่างเมืองระหว่างทางเจอด่านตรวจแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีทว่าเมื่อถึงด่านของนักรบตาลิบันที่พยายามเข้าค้นหลังรถพระเอกรู้ว่าหลบยังไงเนี่ยก็โดนจับได้แน่เขาจึงเลือกกำจัดศัตรูทั้งสองนายก่อนร่วมมือกับคนขับลากศพไปทิ้งข้างทางสายลับตาลิบันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาติดต่อผู้นำรายงานว่าคนของกลุ่มสองคนถูกสังหารหน้าที่ตรวจนายใหญ่สั่งให้ติดตามพวกเขาไปเพื่อตรวจสอบว่าเป็นคนกลุ่มไหนในเวลาไล่เลี่ยกันพระเอกได้รับสายจากหัวหน้าเรื่องวีซ่าของอาเมดและครอบครัวจัดการให้เรียบร้อยแล้วกำลังส่งต่อให้พาร์เกอร์ก่อนวางสายหัวหน้ายังอวยพรให้พระเอกโชคดีคนขับจอดรถหน้าที่พักของอาเมดพระเอกเห็นเจ้าตัวยืนซ่อมรถอยู่จึงรีบโทรหาพาร์เกอร์ขอกำลังเสริมมารับโดยทางนั้นนัดให้พบกันที่เขื่อนดารันตาห่างจากจุดที่อยู่ประมาณสองกิโลเมตรพระเอกแจ้งเรื่องที่กังวลเขาเพิ่งกำจัดคนของพวกมันไปสองรายครับคาดว่าอีกไม่นานเนี่ยตาลิบันจะรู้เรื่องและตามมาพาร์เกอร์รับปากช่วยจัดการให้จากนั้นสองสหายที่เคยร่วมเป็นร่วมตายก็ได้พบหน้ากันอีกครั้งอาเมดแสดงความประหลาดใจแต่ยังคงสีหน้าเฉยเมยตามเดิมชายอัฟกันทักหยอกๆว่าชอบชุดที่พระเอกใส่อีกฝ่ายแซวกลับเช่นกันทรงผมใหม่ของนายก็หล่อดีนะทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกันมากครับว่ารู้นิสัยและเข้าใจกันดีอาเมดกล่าวคงยากมากเลยนะในการตามหาผมพระเอกตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผมมาเพื่อช่วยคุณกับครอบครัวสายลับติดตามมาจนพบและตระหนักได้ว่าทั้งสองคนที่เขากำลังจับตามองเนี่ยคือเป้าหมายที่นายใหญ่ต้องการตัวมากที่สุดเขารีบโทรแจ้งกลุ่มซึ่งก็เตรียมพร้อมออกไล่ล่าในทันทีทางฝั่งทีมงานของพาร์เกอร์รู้สึกคุ้นหน้าผู้ว่าจ้างจึงทำการสืบค้นข้อมูลจนพบว่าชายผู้นี้คือสิบเอกจอห์นคิลลี่ผู้โด่งดังพาร์เกอร์ก็ทราบวีรกรรมของพระเอกกับล่ามคนนั้นจึงรู้สึกเสียดายครับที่ไปรับงานช่วยท่านทูต ยู เอ็น แทนที่จะช่วยพระเอกพาร์เกอร์สั่งการลูกน้องให้ประสานงานกับทัพอื่นเพื่อเพิ่มความช่วยเหลือทางอากาศทางฝั่งอาเมดรีบพาครอบครัวขึ้นรถออกเดินทางก่อนที่พวกตาลิบันเนี่ยจะมาถึงแต่คนร้ายได้เบาะแสจากชาวบ้านเปิดเผยเส้นทางของผู้หลบหนีคนขับรีบโทรกลับหานายเรียกกำลังคนมาเพิ่มนายใหญ่ย้ำสมุนต้องล่าตัวคนทั้งคู่มาให้ได้ถ้าทำไม่สำเร็จพวกแกตายแน่ ขบวนรถศัตรูไล่กวาดรถบรรทุกมาในระยะกระชั้นชิดแต่มองไปที่เขื่อนกลับยังไม่มีใครมารอรับพระเอกกับอาเมดต้องยิงสกัดรถคันที่ตามหลังพร้อมสั่งคนขับจอดขวางอุโมงค์เพื่อปิดทางทุกคนลงจากรถอาเมดพาภรรยาและลูกวิ่งหนีไปที่กลางสะพานแล้วให้พวกเขาเนี่ยซ่อนตัวในช่องหลบภัยพระเอกถ่วงเวลาด้วยการวางระเบิดที่รถทำให้กลุ่มตาลิบันเสียเวลาเพิ่มแต่เหล่ามือสังหารก็วิ่งตามมาและยังมีกำลังเสริมจากบนสะพานอีกจากนั้นจึงเกิดการยิงปะทะกันระหว่างสองฝ่ายพระเอกอาเมดและคนขับรถร่วมมือกันยิงตอบโต้แต่เมื่อกระสุนหมดและยังติดต่อพาร์เกอร์ไม่ได้พวกเขาคิดว่าคงจะจบชีวิตที่นี่แน่นอนแล้วชายทั้งสองหันมองหน้ากันยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขณะที่นักรบตาลิบันเนี่ยเดินตรงเข้ามามุ่งจะจับตัวพวกเขาทันใดนั้นกองทัพสหรัฐก็โจมตีจากด้านบนครับยิงรัวลงมายังเป้าหมายบนสะพานรวมถึงจุดซุ่มโจมตีตามแนวเขาทำให้ศัตรูไร้โอกาสที่จะตอบโต้และในที่สุดกองทัพตาลิบันก็พ่ายแพ้พาร์เกอร์มารับพวกเขาด้วยตัวเองพร้อมพูดกับพระเอกถ้าคุณบอกตั้งแต่แรกว่าคุณเป็นใครและคนที่อยากช่วยคือล่ามอัฟกันแล้วก็ผมจะทำให้ฟรีเลย ฉากตัดมาอาเมดนั่งเคียงข้างครอบครัวบนเครื่องบินมุ่งหน้าสู่สหรัฐอเมริกาครับในมือถือเอกสารวีซ่าที่เขาต้องการมาโดยตลอดชายหนุ่มก้มหัวขอบคุณพระเอกที่กลับมาช่วยเขาจากขุมนรกด้วยตัวเองอีกฝ่ายเองก็ยอมรับคำขอบคุณจากสหายร่วมชะตากรรมโดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยถ้อยคำใดๆก็สามารถสื่อถึงใจของกันและกันได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองทัพสหรัฐถอนตัวจากอัฟกานิสถานอย่างสมบูรณ์ยุติการสู้รบที่ดำเนินมายาวนานถึง ยี่สิบ ปีเพียงหนึ่งเดือนให้หลังกลุ่มตาลิบันก็กลับมายึดครองอำนาจเต็มรูปแบบอีกครั้งล่ามท้องถิ่นและครอบครัวกว่า สามร้อย คนถูกสังหารด้วยข้อกล่าวหาว่าให้ความช่วยเหลือกองทัพสหรัฐอีกหลายพันคนยังต้องหลบซ่อนตัวต่อไปเพื่อรักษาชีวิตและหนังก็จบลงตรงนี้ครับ นี่คือ The Covenant ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟังคนดู เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Netflix และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี